ดีค่ะลูกค้าเรามาต่อคลิปที่ 2 กันเลย วันนี้เราลง 2 คลิปให้ลูกค้าดูอุ่นใจเลยสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ Altis คันนี้เป็นรถนะคะปี 2017 นะคะ เป็นรุ่น 1.6G นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าเป็น 1.6G ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเบนซินใช้งานรถน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟลูกแก้วแล้วค่ะ ก็คือไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยนะคะไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยกระจังหน้าหนึ่งเส้นแบบนี้หรูหราดูดีมีสไตล์มากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนาะไฟปรับเปลี่ยนมาแล้วเป็นไฟลูกแก้วเลย นะคะ ลงมาด้วยขอบเปียโนแบบนี้นะคะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะคะ ตกแต่งมาสวยงามเลยนะคะ ดูดีมีสไตล์มากๆ ต่อไปนะคะเราไปได้ไล่ดูเลย ยางตัวนี้นะ ยางใหม่มากๆ ดอกยางยังไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ยางของยางนะ 20 ปี 20 แม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้า ไล่ขึ้นมาค่ะ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างซ้ายขวาตัวนี้พร้อมด้วยไฟเลี้ยวซ้ายและขวาเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาเลย คุณภาพดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบกระจกค่ะ ยางไม่มีการเสื่อมสภาพแต่อย่างใด ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะ จะทำอาชีพอะไรติดแบ็คลงแบ็คลิสทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะที่จับนะคะที่จับจะตัดด้วยตัวโครเมียมนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ปุ่ม push start นะจ๊ะ เรามาดูทางด้านข้างประตูกันเลย ตัวนี้จะเป็น two-tone นะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้สวยงามมากๆหรูหราดูดีเลยล่ะค่ะ นะคะ กระจกซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ทางด้านนี้เลย ปุ่ม เปิดปิดรถล็อกรถอัตโนมัตินะคะ เป็นปุ่ม push start แบบนี้ ไมล์เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เปิดปิดเสียงนะคะได้เลยนะคะ เวลาเสียบต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะ คะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ จอเป็นจอ LED นะคะ รองรับสาย USB สาย AUX FM CD MP3 เครื่องเล่นเล่นได้หมดเลยนะคะ แอร์ปรับได้รอบทิศทางเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ช่องวางแก้วน้ำทั้งสองช่อง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังค่ะนะคะหรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถใช้งานไม่เกิน 7 ที่นั่ง ลูกค้าท่านไหนเนาะสนใจรถคุณภาพ ดีๆ แบบนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ จัดได้เต็มแบบนี้ทักหาโฟได้เลย นี่ค่ะทางด้านหลังของรถนะคะ ของเราจะเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าขาเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยครบทุกเส้นแน่นอนนะคะ รถแทบไม่ใช้งานเลยนะคะ รถปี 2017 ไมล์เพียงแค่ 100,000 เนอะใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถคุณภาพดีๆ แบบนี้ทักหากันได้เลยนะจ๊ะอ้าวเราไล่ดูเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นระบบไฟ LED นะคะ แบบนี้เราเปิดไปดูทางด้านหลังกัน นะคะ ทางด้านหลังนะ เก็บของกระเป๋าสัมภาระ3ใบได้เลยนะ ใส่จุกๆไปเลยนะคะเปิดขึ้นมาพร้อมด้วยยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆ สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้จะบุพรมทั้งหมดเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีกล้องหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถคุณภาพดีๆ แบบนี้เนาะ นะคะทักหากันได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เราเริ่มจากฝากระโปรงกันเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รอยน็อตนะไม่มีการงัดแงะแต่อย่างใดฝากระโปรงตัวนี้เดิมๆจากโรงงานมีเครื่องหมายมอก นะคะ ลูกค้าดูรอยน็อตกันก่อนเลยนะจ๊ะ เรามาดูภายในห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ทางด้านหน้าคานไม่มีการโค้งงอ แต่อย่างใดนะคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มเครื่องไม่มีสั่นนะคะ ลูกค้า ทางบริษัทเพชรยนต์จะไม่รับรถนะที่ตัดแต่งตัวเครื่องนะคะพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ เนาะ จ้าลูกค้าวันนี้ค่ะจุใจกันไปเลยกับ2รุ่นนะคะ เป็นรถปีเดียวกัน 2017 ทั้ง2สี สีบรอนซ์เงินและสี เทาแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรปีอะไร ทักเข้ามาหาโฟได้อาชีพอะไรนะคะ เราให้คำปรึกษาและนะคะ ให้คำแนะนำลูกค้าได้เลย ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโฟด้วยนะคะ ครั้งหน้าโฟจะมีอะไรมานำเสนอฝากติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ